กำลังทำอยู่นะครับ แล้วมีโดน damage เข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะ cancel ทันทีนะครับผมนะครับ เราสามารถรวม UI เป็นอันเดียวได้นะครับ อย่างเช่น เราอยากให้ธนาคารมี 2 จุด แต่ว่า UI ขึ้นแค่อันเดียวนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับร้าน STRIKER SHOP ผมวันนี้จะมารีวิวสคริปต์ใหม่นะครับ เป็นสคริปต์ปล้นรวมนะครับ ก็คือสามารถเอาสคริปต์ปล้น หรือทำเป็นกิจกรรมอื่น ๆ ที่ทุกคนต้องมาแย่งกันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมนะครับ เมื่อกิจกรรมเริ่มขึ้นนะครับ จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ เมื่อเวลานับถอยหลังจนหมดแล้วนะครับ จะขึ้นคำว่า ready นะครับ ก็คือสามารถเล่นกันได้แล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถตั้งได้นะครับว่าหน้า config ว่าเราจะให้คนที่อยู่ที่ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ เข้าได้ไหมเมื่อกิจกรรมเริ่มนะครับ อันนี้ผมตั้งว่าไม่ได้นะครับ รถก็จะไม่สามารถเอาเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนก็เหมือนกันก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้เช่นกันนะครับผม เราจะมาดูด้านในกิจกรรมกันบ้างนะครับ เมื่อขึ้น ready แล้วนะครับ เราก็จะให้ทุกคนครับสู้กันในนี้นะครับ จนเหลือคนสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะเข้ามาปล้นหลังธนาคารนะครับผม เมื่อถึงจุดนะครับ ก็จะมีเทคบอกแบบนี้นะครับ แล้วเราสามารถกด E เพื่อเล่นมินิเกมได้เลยนะครับ มินิเกมตัวนี้ก็แถมมาให้กับคนที่ซื้อสคริปต์นี้ด้วยนะครับผม นะครับ ในกรณีที่เรา กำลังทำอยู่นะครับ แล้วมีโดน damage เข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะ cancel ทันทีนะครับผม ก็คือคนที่กำลังทำอยู่ก็จะโดน cancel แบบนี้ ก็ต้องเล่นมินิเกมใหม่เหมือนกันนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อรอโหลดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับไอเทมนะครับผม จุดนี้ก็จะหายไปนะครับ ด้านนอกวงก็จะหายไปเช่นกันนะครับผมรวมถึง blip ใน map ด้วยนะครับ ก็เหลืออีกจุดหนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับเราสามารถรวม UI เป็นอันเดียวได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากให้ธนาคารมี 2 จุด แต่ว่า UI ขึ้นแค่อันเดียวนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับผม อย่างเช่นตอนนี้ผมมี UR ธนาคาร 3 จุดนะครับผม 1 2 3 นะครับ แต่ UI นะครับมีแค่อันเดียวนะครับผม ฝั่งขวาอันเดียวเพื่อไม่ให้มันรกหน้าจอนะครับผมเราก็สามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเก็บให้หมดให้ดูนะครับ โอเคครับ เมื่อเราเก็บครบหมดแล้วนะครับ UI ก็จะหายไปแบบนี้เลยนะครับผมในแมปก็จะหายไปด้วยเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เราก็สามารถทำโซนอื่นๆได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นปล้นร้านค้านะครับผม ร้านค้านะครับปึ๊บเปิดขึ้นมานะครับ UI อันเดียวแต่มี 2 จุดนะครับ แบบนี้เลย นะครับ จุดก็จะวางไว้ให้แล้วนะครับ marker ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ จุดแล้วผมก็วางไว้ให้แล้วนะครับ ร้านค้ากับธนาคารนะฮะ เดี๋ยวเรารอเวลานะเพื่อที่จะกด E ได้นะครับผม มินิเกมนะครับของร้านค้าก็สามารถตั้งแยกได้เช่นกัน แต่นี้ผมไม่ได้ตั้งมินิเกมนะผมตั้งแค่ธนาคารนะฮะเราก็สามารถใส่มินิเกมธนาคารแบบนึง ร้านค้าแบบนึงก็สามารถทำได้นะครับผมอันนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ เราเก็บเสร็จนะครับ จุดก็จะหายไปแบบนี้เลยโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับผม UI เป็นรูปภาพนะครับ สามารถเอาไปปรับแต่งทำกราฟิกสวยๆมาทำเป็น cooldown เท่ๆได้เช่นกันนะครับผมสนใจสั่งซื้อสแกน QR code บนหน้าจอนี้หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ